KPB Wealth Solutions Podcast, providing you with the best wealth solutions.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ KPB Wealth Solution Podcast กันอีกครั้งนะคะ สำหรับ EP นี้เราจะมาเล่าเรื่องการแบ่งทรัพย์สินของสามีภรรยาเมื่อเกิดการหย่าร้างให้ฟังกันค่ะ การหย่าร้างของสามีภรรยาถือเป็นการสิ้นสุดของการสมรส ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากการที่คู่สมรสไม่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ หรือมีเหตุผลทางสังคมอย่างอื่น ในทางกฎหมาย การหย่าร้างเกิดขึ้นได้ใน2ลักษณะค่ะ คือ 1. การหย่าโดยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย โดยคู่สมรสตกลงไปจดทะเบียนหย่าที่อำเภอ โดยการหย่าจะมีผลทางกฎหมายนับตั้งแต่ทำการจดทะเบียนหย่าค่ะ และ 2. การหย่าตามคำพิพากษาของศาล โดยในกรณีนี้ การหย่าจะมีผลทางกฎหมายนับตั้งแต่เวลาที่คำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งการนับเวลาของการหย่าถือเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะเมื่อมีการหย่าร้าง ตามกฎหมายจะถือว่าเป็นการสิ้นสุดของการนับสินสมรสด้วยนั่นเองค่ะ เมื่อเกิดการหย่าร้าง ไม่ว่าจะเป็นการหย่าโดยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย หรือการหย่าตามคำพิพากษาของศาล สามีภรรยาจะต้องแบ่งทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสระหว่างกัน โดยต้องแบ่งกันคนละครึ่งนะคะ ในกรณีที่สินสมรสนั้นเป็นทรัพย์สินที่มีชื่อสามีหรือภรรยาเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว ก็ต้องนำทรัพย์สินนั้นมาแบ่งกันคนละครึ่งค่ะ เช่น ที่ดินที่เป็นสินสมรสและมีชื่อภรรยาเป็นผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์เพียงผู้เดียว ก็ต้องนำที่ดินผืนนั้นมาแบ่งให้สามีครึ่งหนึ่งค่ะ ทั้งนี้สามารถตกลงกันได้ว่าจะแบ่งตัวที่ดินคนละครึ่งแปลง หรือว่าจะนำที่ดินไปตีราคาขาย เช่น หากที่ดินมูลค่า 100 ล้านบาท ก็แบ่งเงินครึ่งหนึ่งคือ 50 ล้านบาทให้แก่อีกฝ่ายก็ได้เช่นกันค่ะ หรือรถยนต์ที่มีชื่อสามีเป็นเจ้าของ และซื้อรถคันนั้นมาในขณะที่เป็นสามีภรรยากัน ถือว่าเป็นสินสมรสค่ะ เมื่อหย่ากันแล้ว ฝ่ายชายต้องใช้ราคาสินสมรสให้แก่ฝ่ายหญิงครึ่งหนึ่ง เช่น รถยนต์ราคา 10 ล้านบาท ฝ่ายชายต้องแบ่งเป็นเงินให้อีกฝ่าย 5 ล้านบาทค่ะ เนื่องจากรถยนต์เป็นทรัพย์สินที่ไม่สามารถแบ่งครึ่งได้ เพราะถ้าแบ่งแล้วจะทำให้ทรัพย์นั้นเสียหายเป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตาม กฎหมายก็เปิดช่องให้สามารถตกลงเป็นอย่างอื่นได้ ไม่ผิดกฎหมายค่ะ เช่น หลังจากหย่าร้าง สามีภรรยาตกลงกันว่าจะยกบ้านและที่ดินซึ่งเป็นสินสมรสให้แก่บุตร ซึ่งเป็นสัญญาแบ่งทรัพย์ และสัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอก แม้ไม่จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ใช้ได้เป็นต้นค่ะ แม้สามีภรรยาจะจดทะเบียนหย่ากันแล้ว หากยังไม่ได้แบ่งสินสมรสกัน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็มีสิทธิ์มาฟ้องขอแบ่งสินสมรสที่ยังไม่ได้แบ่งครึ่งหนึ่งได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องอายุความด้วยนะคะ เพราะการฟ้องขอแบ่งสินสมรสมีอายุความ 10 ปี นับตั้งแต่วันที่จดทะเบียนหย่าค่ะ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือ หากมีการใช้สินสมรสเพื่อประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว โดยเจตนาทำให้คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเสียหาย โดยไม่ได้รับความยินยอมของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง หรือจงใจทำลายสินสมรสให้สูญหาย กฎหมายให้ถือว่าสินสมรสที่ขาดหาย สูญหาย หรือเสียหายไปนั้นยังคงมีอยู่ และให้ถือว่าสินสมรสนั้นยังมีอยู่ครบสมบูรณ์ค่ะ และในการชดใช้สินสมรสที่ขาดหาย สูญหาย หรือเสียหายนั้นไม่มีอายุความนะคะ เช่น สามีโอนสิทธิการเช่ารถอันเป็นสินสมรส โดยเจตนาทำให้ภรรยาเสียหาย ต้องถือว่าสิทธิดังกล่าวยังคงมีอยู่เพื่อจัดแบ่งสินสมรสค่ะ โดยสามีจะต้องเป็นผู้ชดใช้สินสมรสที่ขาดหายไปนั้นค่ะ ในกรณีที่สามีภรรยาตกลงหย่าร้างด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย โดยจดทะเบียนหย่าและมีข้อตกลงแบ่งสินสมรสกันชัดเจน และมีบันทึกข้อตกลงท้ายทะเบียนหย่า แต่ละฝ่ายก็จะได้ทรัพย์สินไปตามนั้นค่ะ ส่วนทรัพย์สินอื่นนอกเหนือจากที่ตกลงกัน หากมีชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นเจ้าของ ก็จะเป็นของฝ่ายนั้นค่ะ เช่น หากบันทึกข้อตกลงไม่ได้มีบันทึกที่ดินที่อยู่ในชื่อของภรรยา และสามีได้เซ็นยินยอมหย่าแล้ว ที่ดินนั้นก็จะตกเป็นของฝ่ายหญิงแต่เพียงผู้เดียวค่ะ การทำข้อตกลงท้ายทะเบียนหย่าเป็นสัญญาแบ่งทรัพย์สินกัน สามารถบังคับได้ตามกฎหมาย ทั้งสองฝ่ายจะได้สิทธิตามที่แสดงไว้ในสัญญานั้นค่ะ ดังนั้นจากตัวอย่างเรื่องที่ดินที่อยู่ในชื่อของภรรยา เมื่อหย่าแล้ว ฝ่ายชายจะมาฟ้องเรียกเอาที่ดินครึ่งหนึ่งไม่ได้นะคะ เพราะแตกต่างจากสัญญาที่ตกลงกันไว้ค่ะ นอกจากการแบ่งทรัพย์สินแล้ว หนี้สินที่เกิดขึ้นระหว่างสมรสที่เป็นหนี้ร่วม ก็ยังคงต้องรับผิดร่วมกันคนละครึ่งนะคะ หากหย่าและจะแบ่งสินสมรสกัน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะขอให้หักหนี้ร่วมออกจากสินสมรส ให้อีกฝ่ายเป็นคนเก็บรักษาเพื่อใช้ชำระเจ้าหนี้ แล้วจึงแบ่งสินสมรสที่เหลือไม่ได้นะคะ เพราะเจ้าหนี้มีสิทธิ์จะเรียกร้องการชำระหนี้จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งคู่ก็ได้ค่ะ หนี้สินที่เกิดขึ้นระหว่างสมรส อันเนื่องมาจาก 1. หนี้การจัดการบ้านเรือน หรือหาสิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัว อุปการะ ดูแลรักษาพยาบาล บุคคลในครอบครัว และให้การศึกษาบุตรตามสมควร 2. หนี้เกี่ยวข้องกับสินสมรส เช่น ค่าซ่อมแซม ต่อเติมบ้านซึ่งเป็นสินสมรส 3. หนี้จากการทำงานด้วยกัน เช่น ร่วมกันเปิดร้านอาหาร ค่าเช่า ค่าอุปกรณ์ต่างๆในร้าน 4. หนี้ก่อขึ้นเพื่อประโยชน์ของฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายให้สัตยาบัน เช่น รับรู้การกู้เงินของคู่สมรสโดยไม่คัดค้านใดๆ หนี้เหล่านี้เกิดขึ้นขณะเป็นสามีภรรยากัน จึงต้องรับผิดในฐานะลูกหนี้ร่วม ทำให้ต้องร่วมรับผิดชอบหนี้สินนั้นคนละครึ่งค่ะ สุดท้ายนี้ หวังว่าทุกท่านที่รับฟังจะได้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินเมื่อต้องหย่าร้าง แต่คงไม่ต้องนำไปใช้จริงนะคะ เว้นเสียแต่ว่าชีวิตคู่เดินทางมาถึงทางตันแล้วจริงๆ หากยังพอมีความรัก ความผูกพัน ความหวังดีต่อกัน ลองหันหน้าเข้าหากัน ปรับตัวกันอีกสักครั้ง เพื่อทำให้ปัจจุบันและอนาคตที่ดีขึ้นค่ะ หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม โปรดติดต่อ Private Banker ที่ดูแลท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ Line Official Account ของ KBank Private Banking
Kasikornbank บริการทุกระดับประทับใจ